สวัสดีวันพุธค่ะ วันนี้หนูก็เลยเอา 6 ล้อดั้มสีเขียวมาให้ชมกันนะคะ นี่นะคะเป็น 6 ล้อดั้ม ISUZU FTR 240 แรงม้านะคะ ปี 56 ค่ะ เป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นโครเมียมค่ะตัวแก้มของเขาก็เป็นโครเมียมนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่สเกิร์ตของเขานะคะ ก็เราทำใหม่ด้วยนะคะ นี่จะบอกว่าเราเก็บงานแล้วเรียบร้อยกระจกนะคะ เราก็แต่งให้ค่ะเป็นกระจกนาซ่านะคะ นี่สวยๆเลยราวไฟบนคานนะคะ เราก็แต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยๆเลยกลางคืนนี่จะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ ตอนเช้าก็ยังสวยค่ะพี่เพราะสีของเขาเนี่ยจี๊ดจ๊าดโดนใจเลยค่ะ นี่นะคะยางยังร่องลึกๆอยู่เลยนะคะ ถือว่าแบบดีมากๆเลยค่ะพี่ นี่ก็จะเป็นภายในของเขานะคะ ก็จะตามสภาพเลยค่ะพี่นี่นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์กระปุกค่ะพี่ก็คอนโซลก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เพราะเป็นตัวปี 56 เนาะแต่จะบอกว่าเขาแบบสวยแบบเดิมๆสภาพเดิมๆเลยนะพี่อันเนี้ยพวงมาลัยของเขานะคะ ไม่มีขาดเลยค่ะพี่ยังเป็นของเดิมๆอยู่เนาะไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ 300,000 เองพี่ถ้าเทียบกับปี 56 ก็คือคันเนี้ยวิ่งน้อยมาก นี่นะคะ มันก็เดิมๆเลยนะพี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกต่อเลยค่ะไปนี่นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะพี่ขาดั้มของเรานะคะ ก็เป็นตัวขาตั๊กแตนค่ะพี่ สเปคของเขานะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.4 ค่ะ ยาว 3.9 นะคะ แล้วก็สูง 95 เซนค่ะ สวยๆเลยนะพี่ดูยางสิร่องลึกๆอยู่เลย นี่นะคะ ท่อก็เท่ๆเลยค่ะพี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ตัวหลังกระบะของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ค่ะ โดยรวมนะคะก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะพี่คันนี้นะคะก็จะอยู่ในโปรลดล้างสต็อกของเรานะคะ ในสิ้นปีนี้เนาะหนูเปิดอยู่ที่ 1,020,000 บาทเท่านั้นเองค่ะถึงสิ้นปีนี้นะ ถ้าใครสนใจนะคะโทรได้ที่เบอร์ 081-373-9793 ได้เลยค่ะ ถ้าพี่มาซื้อกับเราหน้าร้านนะคะ ลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยค่ะ KUM ซื้อขายครบจบในที่เดียว แล้วเจอกันนะคะ